สวัสดีค่ะเด็กๆ คาบวิชาคณิตศาสตร์วันนี้นะคะ สำหรับเด็กๆที่เรียนออนไลน์อยู่ ก็ดูคลิปทบทวนไปพร้อมกันกับเพื่อนเลยค่ะ งานของเราวันนี้จะมาเรียนรู้ การกระจายตัวเลข แล้วก็การเปลี่ยนรูปกระจายให้เป็นจำนวนนะคะ แบบฝึกหัดมี ยี่สิบ ข้อ เด็กๆเขียนลงสมุดแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ทั้งหมด สอง หน้านะคะ เราไปดูตัวอย่างหน้าแรกกันเลยค่ะ ตัวอย่างหน้าแรกข้อที่หนึ่ง การเขียนกระจายตัวเลขคือ ดูจำนวน สิบแปด ค่ะ สิบแปด มี หนึ่ง กับ แปด ค่ะเด็กๆ เด็กๆแยก หนึ่ง ออกมา หนึ่ง อยู่หลักอะไรคะ เดี๋ยวคุณครูขยายตัวเลขแป๊บ มาดูข้อที่หนึ่งค่ะ เมื่อกี้ จำนวน สิบแปด มี หนึ่ง กับ แปด เลขหนึ่งอยู่หลักสิบ แยกออกมาเขียนก่อนนะคะ หนึ่ง อยู่หลักสิบ มีค่าเท่ากับ สิบ หลักสิบ เติม ศูนย์ หนึ่ง ตัวค่ะ บวกด้วยหลักหน่วย หลักหน่วยคือจำนวน แปด แปด อยู่หลักหน่วยมีค่าเท่ากับ แปด ข้อสอง จำนวน สิบห้า สิบห้า มี หนึ่ง กับ ห้า เลขหนึ่งอยู่หลักสิบใช่ไหมคะ หนึ่ง อยู่หลักสิบก็มีค่าเท่ากับ สิบ เติม ศูนย์ หนึ่ง ตัวนะคะ บวกด้วยหลักหน่วย คือจำนวน ห้า ห้า อยู่หลักหน่วย มีค่าเท่ากับ ห้า ข้อที่สาม สิบสี่ สิบสี่ มี หนึ่ง กับ สี่ หนึ่ง ตัวนี้อยู่หลักสิบค่ะ เขียน หนึ่ง ไว้ หนึ่ง อยู่หลักสิบ มีค่าเท่ากับ สิบ หลักสิบ เติม ศูนย์ อีกหนึ่งตัว บวกด้วยหลักหน่วยค่ะ หลักหน่วยคือจำนวน สี่ สี่ อยู่หลักหน่วย มีค่าเท่ากับ สี่ มาดูข้อต่อไปค่ะ ข้อที่สี่ จำนวน สิบ สิบ คือ หนึ่ง อยู่หลักสิบ มีค่าเท่ากับ สิบ ข้อนี้หลักหน่วยของเราคือจำนวน ศูนย์ นะคะ เด็กๆนำมาเขียนให้ลงตรงหลักหน่วยเลยค่ะ ศูนย์ อยู่หลักไหนก็มีค่าเท่ากับ ศูนย์ ค่ะ ข้อที่ห้า จำนวนสิบหก สิบหกมีหนึ่งกับหก หนึ่งอยู่หลักสิบ มีค่าเท่ากับสิบ บวกกับหลักหน่วยค่ะ หก อยู่หลักหน่วย มีค่าเท่ากับหก ไม่ต้องเติมตัวเลขศูนย์เพิ่มในหลักหน่วยนะคะ ต่อไปข้อที่หก จำนวนสิบเก้ามีหนึ่งกับเก้า หนึ่งกับเก้า อีกวิธีหนึ่งเขียนแยกออกมาแบบนี้ค่ะ วิธีที่สอง หนึ่งอยู่หลักสิบ เติมศูนย์หนึ่งตัว กระจายตัวเลขต้องมีเครื่องหมายบวกเพิ่มด้วยนะคะ หนึ่งมาจากไหน หนึ่งมาจากหลักสิบค่ะ เก้ามาจากหลักหน่วยที่อยู่ด้านหลังนี่นะคะ สิบเก้า กระจายตัวเลขได้ว่า สิบ บวก เก้า จำนวนต่อไป สิบเอ็ด มีหนึ่งกับหนึ่ง หนึ่งตัวแรกอยู่หลักสิบ เติมศูนย์หนึ่งตัวค่ะ ตามด้วยเครื่องหมายบวก สิบเอ็ด เขียนกระจายตัวเลขได้ว่า สิบ บวก หนึ่ง สิบ ตัวที่หนึ่งอยู่หลักสิบ และ สิบ ตัวที่สองอยู่หลักหน่วยค่ะ ต่อไปจำนวน ยี่สิบ มีสองกับศูนย์ แยกสองกับศูนย์ออกนะคะ สองตัวนี้อยู่หลักสิบค่ะ มีค่าเท่ากับ ยี่สิบ เติมศูนย์ไปหนึ่งตัวนะคะ กระจายตัวเลขเพิ่มเครื่องหมายบวกค่ะ ยี่สิบ เขียนกระจายตัวเลขได้ว่า ยี่สิบ บวก ศูนย์ ต่อไปจำนวน สิบสาม มีหนึ่งกับสาม เขียนเลขหนึ่งกับเลขสามแยกไว้ค่ะ หนึ่งอยู่หลักสิบค่ะ มีค่าเท่ากับ สิบ บวกด้วยหน่วย คือเลขสาม มีค่าเท่ากับ สาม จำนวน สิบเจ็ด ข้อต่อไปมีหนึ่งกับเจ็ด เลขหนึ่งกับเลขเจ็ด หนึ่งตัวนี้อยู่หลักสิบ เติมศูนย์หนึ่งตัวค่ะ เพิ่มเครื่องหมายบวก บวกด้วยหลักหน่วยคือเจ็ดตัวนี้ค่ะ เจ็ดอยู่หลักหน่วยมีค่าเท่ากับเจ็ด ตัวอย่างการเขียนกระจายตัวเลขของเราวันนี้สิบข้อนะคะ สิบข้อนี้เด็กๆเขียนในหน้าที่หนึ่งค่ะ ต่อไปเราไปดูหน้าที่สองกันค่ะ หน้าที่สอง การเขียนกระจายตัวเลขให้กลับมาเป็นจำนวน ตัวอย่างข้อที่หนึ่งมาดูค่ะ สิบบวกกับสาม วิธีคิดง่ายๆ เด็กๆตัดศูนย์แล้วก็บวกทิ้งไปเลยนะคะ เมื่อเราจะเขียนเป็นจำนวน เราจะเอาแค่หลักสิบกับหลักหน่วยเราเขียนเรียงกัน เพราะฉะนั้นศูนย์ตรงนี้จากการกระจายตัวเลขเราตัดทิ้งได้เลยค่ะ แล้วเหลือจำนวนไหนคะ เหลือเลขหนึ่งค่ะ เอาหนึ่งมาเขียน แล้วก็เหลือเลขอะไรด้านหลังหลักหน่วยคะ เหลือเลขสาม เขียนสามลง ก็จะได้จำนวนสิบสามค่ะ ต่อไปสิบบวกหก ตัดศูนย์กับบวกทิ้งได้เลยค่ะ จำนวนที่เหลืออยู่คือหนึ่งและหก เราจึงเปลี่ยนการกระจายตัวเลขมาเป็นจำนวนได้จำนวนสิบหกค่ะ ข้อต่อไป สิบบวกห้า ตัดศูนย์ทิ้งค่ะ พร้อมเครื่องหมายบวก จำนวนหลักสิบที่เหลือคือเลขหนึ่ง หลักหน่วยที่เหลือคือเลขห้า เขียนเป็นจำนวนได้คือสิบห้า มีหนึ่งกับห้า ต่อไปจำนวน สิบบวกแปด ตัดศูนย์และบวกทิ้งค่ะ หลักสิบเหลือหนึ่ง เขียนหนึ่งไว้ หลักหน่วยคือแปด เขียนเป็นจำนวนได้สิบแปด มีหนึ่งกับแปดค่ะ ต่อไป สิบบวกสอง ตัดศูนย์และบวกทิ้ง จำนวนสิบคือหนึ่ง เลขหนึ่งอยู่หลักสิบเอามาก่อนเลยค่ะ ตัวข้างหลังหลักหน่วยคือสอง เขียนเป็นจำนวนได้จำนวนสิบสองค่ะ ต่อไปยี่สิบบวกศูนย์ ตัดศูนย์และเครื่องหมายบวกออก หลักสิบคือสอง หลักหน่วยคือศูนย์ นำมาเขียนเป็นจำนวนได้ ยี่สิบ ค่ะ จำนวนสิบบวกเก้า ตัดศูนย์และบวกออก หลักสิบคือหนึ่ง บวกด้วยหลักหน่วยคือเก้าค่ะ เขียนเป็นจำนวนได้จำนวนสิบเก้าค่ะเด็ก ต่อไปสิบบวกหนึ่ง ตัดศูนย์และบวกทิ้ง หลักสิบเราคือหนึ่ง และหลักหน่วยคือหนึ่งเหมือนกัน จึงเขียนเป็นจำนวนได้ว่า สิบเอ็ด ค่ะ ต่อไป สิบบวกเจ็ด ตัดศูนย์และบวกทิ้ง หลักสิบ คือหนึ่ง หลักหน่วยคือเจ็ด เขียนเป็นจำนวนได้ สิบเจ็ด ค่ะ ตัวอย่างสุดท้าย สิบบวกศูนย์ ตัดศูนย์และบวกทิ้ง หลักสิบที่เหลือคือจำนวนหนึ่ง กับศูนย์ เขียนเป็นจำนวนได้จำนวนสิบค่ะ สำหรับคาบคณิตศาสตร์วันนี้นะคะ หมดคาบแล้ว เดี๋ยวให้เด็กๆกลับไปทำงานในสมุด แบบฝึกหัดเรามีสองหน้านะคะ เด็กๆแยกหน้าละสิบข้อ หน้าที่หนึ่งจะเป็นการเขียนกระจายตัวเลข จากจำนวนที่กำหนดให้นะคะ หน้าที่สอง จะเป็นการเปลี่ยนจากรูปการกระจายจำนวน มาเป็นจำนวนเต็มค่ะ สิบข้อเหมือนกัน งานเด็กๆคณิตศาสตร์วันนี้สองหน้านะคะ สำหรับคาบนี้สวัสดีค่ะ